ผมนิโรจน์ ส.บุญมีฤทธิ์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
3 อาทิตย์ครับ
ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.บุญมีฤทธิ์ครับ
มีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมของไฟต์นี้
มีเปยิ้มมีน้องฟุกมีเก่นแก้วและมีศิลธรรมครับ
ก็คือพวกตัวใหญ่เพื่อนๆในค่ายช่วยกันเนาะตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ละ
ครับ 18ครับ
เราสูงเท่าไหร่
167ครับ
น้ำหนักปล่อยๆมาประมาณกี่กิโลครับ
55 56ครับ
เรามวยสไตล์อะไรครับ
เข่า
แล้ววันนี้เรามาเจอกับกัปตันทีม
ฝีมือก็ได้ ครับ
เคยเจอกันมาล่าสุดเลยปะ
ไม่เคยเจอ
อ๋อยังไม่เคยเจอกัน
เจอกับเพื่อนร่วมค่ายครับ
อ๋อ แล้วได้ศึกษาไหมเขาเป็นมวยสไตล์ไหนแบบไหน
มวยฝีมือเตะซ้ายต่อยซ้ายครับ
แล้ววันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ไปเรื่อยๆกับน้องเขา
ก็ ไปตามสไตล์เลยนะแล้วก็ค่อยดูอาวุธเขา
ไม่รีบครับใช่ครับ ใช่ครับ
ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
รังสิตครับ
รังสิตวันนั้นเราเจอกับ
ยอดอมรินทร์รถเสือใจจิต
เป็นไงบ้าง
ชนะ
ชนะมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
110ครับ
110วันนี้อ๋อต่อย110เหมือนเดิม
ครับ
ถ้าเกิดวันนี้เข้าไปสอบหนักคิดว่ามาเกินหรือมาขาด
มาเกินครับ
คือมาเกินมาวิ่งตอนเช้าเนาะ
ใช่ครับ
สบายสบาย
ครับ
ร่างกายตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์ละ
เกิน 100% ครับ
100%สมบูรณ์แข็งแรงไม่ว่าเย็นนี้พร้อมเจอเขาเลย
ครับ พร้อมเจอ
ของเรานี่น้ำหนักไปปล่อยเท่าไหร่นะ
56
56แล้ว ล่าสุดเราก็ชนะมา
ครับ
แล้วไฟนี้มาต่อคิดว่าวันนี้เราจะเก็บชัยชนะกลับไปได้ไหม
เก็บได้
ได้เนาะ เราต่อยมวยมันรวมๆวันนี้กี่ไฟแล้วประมาณ
60 กว่าไฟครับ
60ไฟเราคนจังหวัด
พัทลุงครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเรานี่นะ
ครับก็เชิญชวนแฟนคลับชาวพัทลุงนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยครับวันนี้นิโรจน์ทำเต็มที่แน่นอนครับ
เต็มที่แน่นอนนะไฟนี้เราคุมมาประมาณกี่กิโล
คู่หนึ่งครับ คุมมาประมาณ4 กิโล
4 กิโลถ้าเกิดเข้าไปสอบหนักนี่คิดว่ามาเกินหรือมาขาด
เกินครับ
มาเกินคือเหมือนว่าวิ่งตอนเช้าเนาะ
ใช่ครับ
ไม่มีปัญหา
ไม่มีครับ
โอเคขอบใจมากน้องชายครับ